ตลาดซื้อขายนักเตะต้องคนคอบอลเท่านั้น ตลาดซื้อขายนักเตะเดือดระอุหน้าหนาว 2022 ไม่อยู่แล้วแมนยูบอลเปิดราคาทีมใหม่เจสซี่ลินการ์ด ร้านภูเมืองผู้ดีเปิดราคาต้นสังกัดใหม่ของเจสซี่ลินการ์ดนะครับหลังส่อท่าทีอำลาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่อนข้างแน่นอนแล้วเจสซี่ลินการ์ดกองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสอแววอำลาถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในปีหน้านี้นะครับหลังเหลือสัญญากับปีศาจแดงจนถึงจบซีซั่นนี้เท่านั้นและมีรายงานว่าการเจรจาต่อสัญญาฉบับใหม่ล่มไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับปีศาจแดงเสนอให้ค่าเหนื่อยต่ำกว่าที่ลินการ์ดได้รับอยู่ในปัจจุบันนะครับทำให้แข้งวัย 28 ปีไม่พอใจสุดๆและเตรียมจะย้ายทีมในอนาคตอันใกล้โดยล่าสุดเจ้าตัวได้รีโพสต์ตอนที่เล่นให้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดและก็ทำประตูได้ซึ่งหลายฝ่ายตีความว่าอยากกลับไปเล่นให้กับขุนค้อนแบบถาวรนะครับขณะที่สกายเบทบริษัทรับพนันถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษเปิดราคาต่อรองทีมใหม่ของเจสซี่ลินการ์ดโดยยกให้เวสต์แฮมเป็นเต็งหนึ่งที่จะได้ตัวในราคาแทง3จ่าย1ไม่รวมทุนนะครับหลังจากที่ฤดูกาลที่แล้วไปเล่นให้กับขุนค้อนแบบยืมตัวและก็สามารถทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับโดยเต็ง2เป็นนิวคาสเซิลแทง1จ่าย18ไม่รวมทุนเต็ง3ร่วมมีเอซีมิลานโรม่าและก็บาร์เซโลนาที่ราคาแทง1จ่าย33ไม่รวมทุนล่ะครับ โยลิสว่าไงคอนเต้สนคว้ามือกาแอฟเวอร์ตันเฝ้าเสา อันโตนิโอคอนเต้ผู้จัดการทีมท็อตแนมฮอสเปอร์ตกเป็นข่าวให้ความสนใจดึงตัวจอร์แดนพิกฟอร์ดผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษของแอฟเวอร์ตันมาร่วมทัพในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวนี้นะครับเนื่องจากอูโกโยลิสมือกาทีมชาติฝรั่งเศสยังไม่คิดต่อสัญญาฉบับใหม่กับไก่เดือยทองล่ะครับอูโกโยลิสเหลือสัญญากับสโมสรแห่งกรุงลอนดอนจนถึงจบซีซั่นนี้เท่านั้นและจนถึงขณะนี้เจ้าตัวยังไม่ได้ให้คำตอบว่าพร้อมจะขยายสัญญาเพิ่มหรือเปล่าและด้วยเหตุนี้ทำให้กุนซือชาวอิตาลีจึงจำเป็นต้องหาผู้รักษาประตูคนใหม่เอาไว้ก่อนนะครับและได้ให้ความสนใจไปที่จอร์แดนพิกฟอร์ดจากการรายงานของเดอะเทเลกราฟนะครับโดยปัจจุบันนายทวารมือ2ของสเปอร์ได้แก่ปีแอริจิกอริน่าที่ยืมตัวมาจากอาตาลันตาเป็นเวลา1ซีซั่นเพื่อมากดดันอูโกโยลิสนะครับและถูกส่งลงเล่นฟุตบอลถ้วยคาราบาวคัพและก็ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกเท่านั้นขณะนั้นก็ดีครับแม้สุดท้ายในด่านชาวฝรั่งเศสจะต่อสัญญากับสโมสรสื่อเจ้าดังกล่าวก็อ้างว่าอันโตนิโอคอนเต้ต้องการจะคว้าตัวจอร์แดนพิกฟอร์ดมาเสริมทัพอยู่ดีแหละครับสำหรับพิกฟอร์ดนับตั้งแต่ย้ายมาจากซันเดอร์แลนด์ด้วยค่าตัว 25 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,111 ล้านบาทในช่วงปี 2017 เขากลายเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของแกเรธ เซาเกตผู้จัดการทีมชาติอังกฤษนับตั้งแต่ปี 2018 นะครับและจนถึงปัจจุบันมือกาวัย 27 ปีลงเฝ้าเสาให้กับทรีไลออนส์ไปแล้ว 42 นัดและมีผลงาน 5 คลีนชีทในศึกยูโร 2020 ด้วยแหละครับ อยากลองของยูเวนตุสเล็งสอยมาร์ซิยาลเสริมแนวรุก สื่อเลียนปูดข่าวมาลายยูเวนตุสมีความสนใจจะกระชากตัวอองโทนี่มาร์ซิยาลหัวหอกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาร่วมก๊วนในช่วงกลางซีซั่นนี้นะครับคาดเป็นดีลแบบยืมตัวก่อนซื้อขาดยูเวนตุสยักษ์ใหญ่แห่งศึกกาโชเซลาเตลี่กำลังพิจารณาจะออกล่าตัวอองโทนี่มาร์ซิยาลกองหน้าสำรองของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาเสริมทัพในช่วงเดือนมกราคมนี้ตามการรายงานจากตุตโตเมคาโตสื่อของอิตาลีแหละครับโดยการย้ายเข้ามาของคริสเตียโนโรนัลโดและก็เจดอนซานโชทำให้ฤดูกาลนี้มาร์ซิยาลตกเป็นตัวเลือกลำดับท้ายๆในกลุ่มแนวรุกของปีศาจแดงนะครับและเพิ่งทำได้แค่ประตูเดียวจากการลงเล่นรวมทุกรายการ 8 นัดและถึงแม้ปัจจุบันมาร์ซิยาลเหลือสัญญาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดแบบยาวๆถึง 3 ปีครึ่งแต่เชื่อว่าเจ้าตัวอาจจะเลือกย้ายทีมในช่วงกลางซีซั่นนี้เลยเพื่อโอกาสการลงเล่นที่มากขึ้นล่ะครับและล่าสุดตุตโตเมคาโตระบุว่าม้าลายอยากได้ตัวหอกเลือดเฟรนช์แมนวัย 25 ปีมาร่วมทัพและอาจจะลองออกล่าตัวในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะรอบ 2 เดือนมกราคมที่จะถึงนี้เลยโดยที่เจ้าเดิมอ้างว่าปีศาจแดงตั้งค่าหัวของมาร์ซิยาลไว้ที่ 45-50 ล้านยูโรหรือประมาณ 1,665-1,850 ล้านบาทแต่ยูเว่อยากได้มาใช้งานแบบยืมตัวก่อน 18 เดือนนะครับพร้อมกับถือออปชั่นบังคับซื้อขาดที่ราคา 30 ล้านยูโรหรือประมาณ 1,110 ล้านบาทในช่วงซัมเมอร์ปี 2023 แหละครับทางนี้มาร์ซิยาลซึ่งย้ายจากโมนาโกในช่วงซัมเมอร์ปี 2015 ลงเล่นให้กับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแล้วรวมทุกรายการ 266 นัดทำไป 79 ประตูกับอีก 50 แอสซิสต์นะครับฝากคอบอลทุกท่านกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ